ดีเจนุ้ยแต่งเป็นฮายอาภาพร ตัวจริงยังคอมเมนต์ ตั๊กสิริพรทักหาฮาไม่ไหวแล้ว ตั้งใจจะแปลงโฉมเป็นนักร้องลูกทุ่งรุ่นพี่ฮายอาภาพร แต่พิธีกรอารมณ์ดีอย่างดีเจนุ้ยธนวัฒน์กลับทำเอาแฟนๆที่ติดตาม อินสตาแกรม แอท ดีเจนุ้ยได้มีเสียงหัวเราะกันยกใหญ่ ด้วยดีเจนุ้ยได้เผยรูปภาพที่ตนเองแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า อาภาพรนครนายก ห้าห้าห้า แฮชแท็กไม่เลือกงานไม่ยากจน แฮชแท็กโมโหอารมณ์เสีย แฮชแท็กร้องข้ามกำแพง แฮชแท็กเร็วๆนี้ งานนี้ต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวรัวๆ หนึ่งในนั้นหนีไม่พ้นตัวจริงอย่างฮายอาภาพร ที่เข้ามาถามด้วยว่ายังไงนุ้ย ซึ่งทางดีเจนุ้ยก็ได้ตอบกลับทันที ตั้งใจแต่งเป็นแม่ แต่คนบอกว่าเป็นจิ๊กนวรัตน์ ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมาดีเจนุ้ยก็ได้เผยคลิปเสียง ที่ทำเอาฮาคูณสองขึ้นมาอีก เมื่อตลกรุ่นพี่ตั๊กสิริพร ได้ส่งข้อความเสียงมาให้ส่วนตัว โดยยืนยันหนักแน่นว่า รูปภาพที่เห็นนั่นไม่ใช่ดีเจนุ้ย เธอมั่นใจ แต่ต้องเป็นเด๋อดอกสะเดาแต่งหญิงอย่างแน่นอน
แม่ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นลูก แม่งภาพตัดต่อแน่ๆเลย ไม่ใช่ลูกเด็ดขาด เพราะว่าให้ตายยังไงลูกก็ไม่มีทางแต่งในทางแบบนี้ นี่แม่เถียงกับคนไปทั่วเลยนะ คนแบบหาว่าเป็นลูกแม่บอกไม่ใช่ ไม่ใช่อีนุ้ย มันไม่ใช่ทางมัน โอ้ยมันรักผมมันจะตาย นี่แม่เถียงไปบอกแม่แม่เห็นรูปแล้วแม่บอกว่าว้ายนี่อเดออเดอดอกสะเดาแต่งเล่นในก่อนบ่าย
ขอขอบคุณภาพจาก Instagram ดีเจนุ้ย และข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ค่ะ